สวัสดีค่ะ เอิญพามาใส่มองเลยค่ะมื้อนี้อิดแปลกๆเด้อเอิญนี่แม่น้ำเนาะแต่ว่าเอิญบ่ได้ใส่ในแม่น้ำนี่เด้อจ้ะ อันนี้คืออันแม่น้ำตรงที่น้องเอิญใส่เนาะน้ำน้ำตรงนี้เพิ่นปลาหลายอยู่จ้ะแต่ว่าน้ำเพิ่นดำเอิญบ่ใส่ดอกเอิญไปใส่พุ่นไหมในพุ่นไหมเนาะจ้ะเนาะ เอิญพายางไปเบิ่งมองเอิญเด้อ ถ้าได้บ่ได้ก็เบิ่งให้กันได้เด้อจ้ะดูตอนกันได้เด้อครั้งแรกเด้นี่ค่ะที่เอิญเฮ็ดจังซี่ อืม เอิญกับ อันเอารถเข้ามาบ่ได้เนาะเอิญก็ย่างมาเด้นี่จ้ะ อันนี้ไก่หมู่บ้านอยู่จ้ะ อีกหมู่บ้านหนึ่งเด้อจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ พุ่นแม่มองเอิญพายางเด้บัดนี้ อย่าว่ากันเด้อ เบิ่งวิวเอาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เอิญก็ตลกเด้อเอิญน่ะ อัน เดี๋ยวถ้าจังใดใดเฮาจังเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะเอิญพาพาพายางไปเบิ่งมองก่อนเด้อ <laughs> ตลกหลายเอิญชีวิตเอิญ เฮ็ดไปทั่วนี่ ก็อยากอันนี้เนาะเอิญก็อยากรู้ว่าอัน ที่จริงปลาแม่น้ำพุ่นน่ะเอิญตอนแรกว่าสิมา เอิญพามาใส่มองเด้นี่ นี่แม่ปลา ปลาบ้าเด้นี่อันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอิญปลดปลาก่อนเด้อค่ะ อันนี้ปลานิ่นเด้อจ้ะ นี่จ้ะ กล้องเอิญ นี่จับอันเอิญมาอันใส่แม่น้ำเลยเด้ปะนี่ น้ำมาแล้วน้ำใสแล้วเนาะ โอ้ยปลาเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งปลาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเพื่อนเพื่อน เอิญเอาอันมองขึ้นมาแล้วเด้อค่ะพูดนะ หลายคักเด้ปะนี่ โอ้ยติดบักหลายนึง นี่ค่ะ นี่เอิญบ่ได้แกะเอิญดึงมองขึ้นมาเลย อัน ไปใส่ในบึงก็ได้ปลานิ่นตัวหนึ่งปลาบ้าตัวหนึ่ง อันนี้ปลาทะเลเด้อเอิญออกมาใส่ทั้งนอกจ้ะ นี่จ้ะ อย่าตาลายเด้อจ้ะ หลายคัก โอ้ ปลาอีหยังบุ เอิญกับบ่รู้ดอกจ้ะ นี่ไหม เห็นมั้ยเนาะโอ้ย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 อย่าตาลายเด้อ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอิญปลดปลาก่อนเด้อจ้ะ บัดนี้เอิญสิพาเก็บเอาบัวเด้อจ้ะ เพราะว่าอัน เออมาใส่มองมันกับบ่เป็นตาได้ดอกจ้ะ เก็บบัวก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยกล้องกับสิดินเนี่ยเด้อโอ้ย ดึงจังไดเนาะ นี่แหม บัวบ้านเฮาเด้อ บัวเพิ่นงามจ้ะอยู่นี่แต่ว่ากล้องเอิ้นก็สิดิ้นแน่เด้อจ้ะ เก็บเอาบัวไปไว้แกงส้มเนาะจ้ะเนาะ มาแล้วเนาะ โอ้ นี่จ้ะ ดิ้นแน่เด้อจ้ะ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เฮ็ดหยังกะโอ้ยเนาะ <laughs> แต่เอิ้นบ่เครียดเด้อจ้ะ ถามว่าเอิ้นลำบากบ่ก็ลำบากอยู่จ้ะแต่ว่าเอิ้นบ่เครียด เอิ้นก็อยู่จังซี่ล่ะค่ะตัวผู้เดียวเนาะ เครียดอีหยังหลายนี่ค่ะ บัว โอ้ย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 ขยึกขยัก <laughs> อ่า พาเก็บดอกบัวได้ป่ะเนี่ย เนาะจ้ะ อันมักหอยเพิ่นหลายอยู่เด้ออยู่นี่มักหอยเซอรี่มักหอยอีหยังเอิ้นไปค้นปล่อยหอยเนาะเอิ้นก็เลยบ่ได้เอา โอ้ยเนาะ เลือกกับบ่พาไปได้ป่ะเนี่ย จะเป็นอีหยังบ่เงงงงงะอยู่ เดี๋ยวก่อนเด้อ พายเรือก่อนเด้อพาเวียนหัวก่อนเด้อจ้ะ พาเวียนหัวไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่จ้ะ บัว ตะก้อนนั่นเอินไปไปใส่ม่องดีอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่แม่นตรงนี้ดอกจ้ะ เป็นอันหมองอื่น ป่าเพิ่นหลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้เอินบ่ได้ไปเนาะ จักรยานหน่อยเนาะไปไกลกับบ่ได้เนาะจ้ะแต่ดูต้นยังวะ ถ้าเก็บบัวแล้วเอามดกระตอมโทรศัพท์ด้วยบัดนี้ เบิ่งป่าเนี่ยเพิ่นออกอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ถึงมองไหม เป็นหยังบุ ถ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ ม่วนๆไปกับเอิญ <laughs> โอ้ยพา อันพาป้าป้านานาอันเพื่อนๆมาเฮ็ดหยังบุบัดนี้เอิญก็ได้ โอ้โอ้อึบอ่า งามอยู่จ้ะดอกบัวอยู่นี่ น้ำเพิ่นใสดีเด้อจ้ะ อุ้ย อู้ดึงยากอยู่จ้ะ นี่จ้ะ <laughs> ม่วนได้เอิญ เฮ้ย ได้เล่นน้ำกับม่วนอึบอึบโอ้ยขาดแหม่ บ่เอาดอกขาดเอาไม่หลายอยู่ ยาวหลายจ้ะงามงาม เอิ้นก็อยากมีคลิปแปลกๆเนาะเมื่อใดก็เก็บต้นไม้เนาะ นี่จ้ะ ไปตกเบ็ดเต่าเพิ่นก็กวนหลายจ้ะเอิ้นก็เลยบ่อยากไปจ้ะ อย่าเวียนหัวนำกันเด้อจ้ะ พาเก็บบัวได้บัดนี่ ลงเรือหน่อยได้บัดนี่เรืออันโฟม โอ้ยโอ้ย ขยอกขยอกยากหลาย ไปอยู่มาเลอยากกินบัวสั่งเด้อบ่ขายดอกค่ะเอาไปแจก <laughs> โอ้ย หลายคัก พาพายเรือเด้อ อย่าเมาหัวเด้อ เฮ็ดไปทัวร์เหรอจ้ะ พายเรือเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะ เอิ้นพามวนอย่างเดียวได้เอิ้น <laughs> พาเล่นน้ำแล้ว นี่จ้ะ โอ้ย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  หลายคักบัวอยู่นี่จ้ะ อือ อืม กล้องเอิ้นก็สิงึกงักงึกงักเอิ้นมัดใส่ตัวไว้เนาะจ้ะ เนี่ย ได้หลายแล้วจ้ะดอกบัวกะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเนาะ นี่ หลายละ เห็นมาเนาะเห็นกับเอิ้นมาเนาะ โอ้ยเนาะเอิ้นก็ได้ เอิ้นก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะมันก็สิเป็นงึกงึกงะงะแน่ล่ะ ไปต่อค่ะ เอิ้นมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะ นี่จับปลาที่เอิ้นได้เนาะจ้ะ นี่แหละปลาอีหยังบ่เอิ้นก็บ่เข้าใจอันนี้ในแม่น้ำจ้ะอันนี้ในหนองข้างใน ปลานิ่นกับปลาอันหยังก็ปลาบ้าปลาบ้าเด้ออัน นี่เขาเรียกกันว่าปลาบ้าเนาะเอิ้นก็บ่แน่ใจว่าเมืองไทยเรียกอีหยัง นี่อันคือ ดอกบัวอะหยังก็ดอกบัวแม่นบ่เออแม่นละแม่นละ <laughs> โอ้ยสับสน อันจังใดคลิปนี้เอิ้นก็จะไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นในเด้อจ้ะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นสวัสดีค่ะ